มาละ มาละมาละมาละ <coughs> รูปแบบการเล่นคร่าวๆครับ ที่ที่ฟังมาก็คือ น่าจะพูดได้แหละก็คือกฎกติกาก็คือเราจะต้องไปชิงเงิน แล้วเอาเงินน่ะซื้อบ้าน เอาเงินซื้อบ้าน ไม่รู้ว่าบ้านราคาเท่าไหร่แต่ว่าเราต้องเอาเงินไปซื้อบ้าน
มันเห็นไม่ทันแล้วพี่ ไม่มีมีแต่ว่า
เริ่มกี่โมงน่าจะทุ่มหนึ่งปะ น่าจะทุ่มหนึ่งครับ น่าจะเริ่มหนึ่งหนึ่งทุ่มเรามาเตรียมคงเตรียมของอะไรให้ครบก่อนเนี่ย มีไม้หนึ่งอัน เลขสอง ซื้อซาเน่มาแล้ววันนี้น้องใจดีมากผมเอา ไอเนี้ยไปแลก อะไรวะมันชื่อว่าที่อะไรวะไอตัวที่ผมเปิดได้อะไปแลกกับน้องเวปะวะชื่อเวปะน่าชื่อเวครับ ไปแลกกับคนชื่อเวมา ไลกาดใช่ผมไปแลกกับเวมา นิสัยดี คือโทนี่โค้ดสองสองเขาก็ให้มา ซื้อนะซื้อนะให้มา โค้ดก็ซื้อกับเขามาหมดเลยแล้วก็จะมีกันนาโช กับไอ้กันนาบี้ ก็เดี๋ยวรอน้องว่าจะขายหรือเปล่าแต่แบบคุยง่ายคุยง่ายง่ายมาก คุยง่ายมาก คุยแบบคุยง่ายเลยอ่ะ นิสัยแบบ โอเคเลยอ่ะ ผมไปคุยมา คุยคนชื่อชื่อมอสตอนแรกคุยกับไอ้เป๊ปเขาบอกว่าขอโอนเงินก่อน เพราะว่าไม่ไว้ใจเฮียเป๊ปไอ้เฮียเป๊ปแม่งรูปเฟซอวตารสัสๆมันบอกพี่แล้วแล้วทีนี้ผมก็เลยทักไปเอาพี่เหรอ คนนี้แม่งไม่น่าไว้ใจเฮียเลยพี่ <laughs> กูถึงว่าทำไมเฮียเป๊ปขายของกูไม่ค่อยออกไอ้สัตว์ ไอ้เฮียพ่อแม่งเฟซแม่งคืออวตารเฮีย เลขากลัวเฟซเฟซเฟซแบบเฟซหลุมอะไอ้สัตว์
ลุงเป่าอะไรครับลุง
มาเลยพี่พี่อะเดี๋ยวเขารี
อ่า สามเก้าศูนย์ครับสามเก้าศูนย์ เอาอะไรให้เอ่ย
อ่ะอ๋อมันมันเก็บไม่ได้ครับลุง
พี่อะพี่อะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารี
ซื้อว่าแล้ว
สมอลแมนตะกึ่ม
เอ้ยขยับมาเลย
เอาเลยผมก็บอกเอาเลย
เฮ้ยทำไมรถเรามีแรงเท่เพื่อนวะ
ไอ้เจ
คุมเฮียอะไรกูหมดไปแสนสองสัตว์
จอกระพริบคืออะไรวะ จอกระพริบไอ้เหี้ย
แสนห้าเด็
เก็บรถเลยก็ได้ใครที่เป็นเจ้าของรถ
มาไวจัด สองปีตาแก่แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ขอบคุณ ครับ พี่ตูน ตอนนี้มันมีอะไรในแล็กเหรอพี่ทำไมมีคนทักขอซื้อมูลไลท์ผมเต็มเลยอะ
ลุงลุงลุงครับลุงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงช่วยยืนเป็นเป็นอ่ารูปรูปปั้นให้หน่อยได้ไหมครับยืนนิ่งๆครับ
เขาบอกเขาบอกว่า เขาบอกว่ารำคาญเสกอะไรอะพี่
ลุง
มันบอกว่าจะซื้อมูลไลท์ผมไปโดดอะ
ลุงครับ ลุงครับ
อ๋อ
เข้าใจได้อยู่เอาแบบนี้ก็ได้
ออกไปแล้วเหรอพี่ อ๋อโอเคครับพี่
ลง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 
เล่นพี่เล่นสิ ไม่ผมไม่ว่างเลยพี่เนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ว่างร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ไม่ต้องกลัวครับพี่ชายได้ครับครับอยู่ไหนเนี่ยพี่ อ๋อโอเคเตะบอลเหรอพี่ อ๋อพระเตะไอตีด้วยดิ เอาไปเตะไอตีหน่อยโอเคเดี๋ยวชวนมาพี่เดือนนี้แหละโอเคครับ ครับว่าไงโทษทีครับคุยธุระอยู่
มามารู้ป่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
ลุงถ่ายถ่ายรูปครับลุงใช่ครับ
ไอ้เวทมันดิ
รีซอร์นักบอลน่ะเหรอไอ้เหี้ย
มันใช้ท่า
เฮ้ย
ไม่ได้
เอาดีที ไอ้สัตว์รีซอร์นักบอล เหี้ย ตัวจริงปะนี่ เอาไม่ใช่หรอโอ้ยสัตว์ตกใจหมด ไอ้เหี้ย น่ะแล้วแล้วทำอะไรต่อเนี่ย แล้วไอ้กิ้งก่าไปไหนอะพี่เปา
ลุงแถวเนี้ยลุง
เราเราต้องยืนอีกนานไหมครับเพราะว่านักข่าวก็ไปไหนแล้ว
เออเราต้องยืนอีกเมื่อไหร่เนี่ย
เราเราต้องยืนเราต้องยืนเป็นบอยแบนด์จนถึงเมื่อไหร่อะ
ลุงลุงรบกวนเขาเข้าดีที่เขาเรียกนะครับ
กูเข้าแล้วเนี่ยแต่กูดึงไม่กูลงไปไม่ได้อะดิ
คน
อยู่ข้างบนน่ะชื่อ D G D F G F D G D F G อ่ะ
ผมก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เข้าไม่ แป๊บนะ
เฮ้ยทำไมคนข้างผมเสียงหล่อจังวะพี่เปา
ชื่อห้องประชุมชิงบ้านครับ เข้าได้ครับลุง
ไหนครับลุง
ลุงเข้าได้ครับ ห้องประชุมชิงบ้านไงลุงเห็นไหม
รีซอร์เหรอ
ใช่พี่มันเขียนว่า private อ่ะมารีอ่ะ อันนี้ Discord หรือว่าอะไรอ่ะ
เออ
Discord
มึงเสียงหล่อ
อ๋อ Discord ขอขอลิงก์หน่อยดิ
ใช่ครับ
อะไรนะ
ในเฟซอ่ะในเฟซอ่ะ
ทำไมอ่ะชมแล้ว แล้วไงเขาชมคำแข็ง ลุง
ครับ
ได้ยังได้ยังไอซอเป็น เอฟ ซี ลุงนะ
เอาขอบคุณครับ
ใช่บอกว่าลุงชมผมด้วยอะไรเงี้ยตื่นเต้นใหญ่เลย
ลุงเข้าเทสมาทิ้งเอาไว้ได้ไหมครับ เข้ามาได้ไหมผมให้ยศ
เข้าแล้วเข้าเข้าเข้าแล้วเข้าเทียมมาแล้วอยู่ข้างบนเลย เข้าอ๋อห้องประชุมบ้านโอเค เข้าแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ลุงต้องฟัง
ต้องฟัง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ส่วนผมจะขอจัดการธุระ โอ ซี ก่อน อ่าเอาไอติเอาติครับเข้าเข้า Discord ด้วยครับ
เอาละครับ วันนี้ก็จะมีการชิงบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกกฎกติกาให้ทุกคนใน Discord ได้ฟังนะครับ
ห้ามจอดทับ
หยอกหยอกผมไม่ได้เปิดเสียง
แล้วก็แล้วก็ห้ามห้ามยิงกันแบบนอกวงอะไรพวกนี้ผมบอกไปแล้ว
รัวบางงานแล้วกู
นอกจากว่าเล่นกันในวงอยู่แล้วแล้วออกมาข้างนอกยิงกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดขับมาถึงพร้อมกันห้ามยิงกันตกรถอะไรพวกนี้ โอเค อันนี้ผมผมแจ้งทุกคนไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ลุงฟังมันเล่า story ใน fam อย่างขำใช่
ได้เนาะ
ใช่ใช่
ห้ามด่าควยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
สวัสดีครับอยู่กันไหมครับ
ไปด้วย ถูกไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมของการเล่นชิงบ้านนะ กดเราเราเรากดไปที่ห้องกด การเล่นชิงบ้านนะเห็นไหม
อ่ะครับกดกดมาแล้วครับ
โอเคคือสิ่งแรกเลยที่ที่จะต้องทำตามก็คือเรื่องใส่แท็กหน้าชื่อนะครับ
อยู่ไหนวะกดชิงบ้าน
อันนี้จะต้องบังบังคับทำนะ คือฝาก recheck เพื่อนๆในแก๊งหรือว่าน้องๆด้วยนะครับ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
จะเป็นการปรับเงินจากในเมืองหลักก็คือ สอง เอ็ม นะ ถ้าไม่ได้ใส่แล้วก็จะมีผลต่อการเล่นด้วย เพราะว่ามันจะมี
อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
มัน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 เอาไว้เช็คชื่อเช็คอะไรด้วยครับ แล้วก็มีเมนูของแอดมินที่จำเป็นต้องเช็คในส่วนนี้ด้วยแล้วก็
กดชิงบ้าน ไหนมึงบอกกูดิว่ามันอยู่ไหนเนี่ย
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการ buff การ buff นะจะเป็นปรับเงินในเมืองคำละ สอง เอ็ม สามารถนำมาซื้อต่อซื้อ story ต่อในเมืองหลักได้
กดแก๊ง
get อยู่ใช่ไหมคำ buff เรา เรามีอะไรจะถามไหมเช่นคำว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์จากการเล่นตาย หรือว่าอีกตัวหนึ่งอยู่นี่อะไรแบบเนี้ยอันนี้จะไม่เป็นอะไรนะ
อ๋อเนี่ย
get อยู่ใช่ไหมครับ
กด กดข้อห้ามการเล่นชิงบ้านเงินสีทองเงินที่ใช้สำหรับซื้อบ้าน
งงไหม
ไม่งงครับพี่
ไม่ใช่แท็ก แก๊งหน้าชื่อปรับเงินในเมืองสองล้าน
โอเคอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ห้ามขัดขวางหรือก่อกวนแก๊งหรือผู้เล่นคนอื่นในขณะที่กำลังเดินทางไปธนาคารหรือบ้านแก๊ง โดยที่ยังไม่ได้อยู่ในวง อันนี้จะปรับเป็นเงินในเมืองหลัก ห้า เอ็ม ปรับเป็นเงินสีทองหนึ่ง สิบ เอ็ม นะครับ จงใจหรือมีพฤติกรรมถ่วงเวลาคู่ต่อสู้หลังจากไฟท์จบแล้ว ปรับเป็นเงินในเมือง ห้า เอ็ม ปรับเงินสีทอง สิบ เอ็ม โอเคนะ หากมีเงินพอที่จะสามารถซื้อบ้านราคาที่แพงที่สุดแล้ว แต่จงใจไม่ซื้อแล้วไปเล่นต่อ ปลดสิทธิ์ชิงบ้านทันทีนะครับ อันนี้ แล้วก็ปรับเงินสีทองอีก ยี่สิบ เอ็ม ห้ามยิงปืนบนรถทุกกรณี คนที่ไม่ได้อยู่บนรถสามารถยิงคนที่อยู่บนรถได้ เดี๋ยวนะครับ ปรับเงินในเมือง สอง เอ็ม ปรับเงินสีทอง สิบ เอ็ม นะครับ แบบนี้นะ
เออพี่โดครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนผมถามนิดนึง ขั้นตรงเรื่องกดปืนนิดนึงครับ
ครับ
อ่ะผมจะสอบถามว่าอ่าระหว่างที่เรา fight อยู่ในในวงถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันแย่และเหลือแค่ปืนนะครับปืนสามารถออกวงมาแบบว่า เหมือนเหมือนเหมือนเหลี่ยมอะครับออกวงมาแล้วกลับไปใช่ครับกลับไป
reset ใช่ไหม
reset ในวงอีกได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้แล้ว อันนี้ผมถามไว้กันเผื่อแบบว่ามันมันมีปัญหากันนะครับ
โอเค แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เริ่มยากแล้วไอ้เหี้ย
โอเคเมื่อกี้ใครถามนะ
ผมครับผมผมครับ
ได้รักใช่ไหม ได้ได้ได้สิ่งที่เราถามมาทำได้ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
สามารถทำได้
ก็คือก็คือต่อเนื่องถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะต่อไปนะหลังจากธนาคารหรือซื้อบ้านจบวง zero point จะหายต้องยุติการ fight ทันทีหากไม่มีหากไม่มีเจตนาในการ fight สามารถส่งหลักฐานให้พิจารณาได้อันนี้ปรับเป็นเงินในเมือง ห้า เอ็ม ปรับเงินสีทอง สิบ เอ็ม นะครับ โอเคข้อต่อไปห้ามขโมยรถของแก๊งอื่นทุกกรณีหากขึ้นผิดให้ลงถ้าขึ้นแล้วมีการขับต่อถือว่าจะเป็นขโมยทันทีปรับเงินในเมือง สองจุดสอง เอ็ม ปรับเงินสีทอง ห้า เอ็ม แก๊งไหนที่ซื้อบ้านแล้วจะต้องตัดการเชื่อมต่อออกจากประเทศทีก็คือออกจากเมืองนะ ปรับเงินในเมือง ห้า เอ็ม ปรับเงินสีทอง สิบ เอ็ม ถ้ามีการจงใจไม่ออกนะครับ ห้ามซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนเงินสีทองกับแก๊งอื่นเด็ดขาดปรับเงินในเมือง สิบ เอ็ม ปรับเงินสีทอง ยี่สิบ เอ็ม
อะไรนะเวท
ลุงลุงไปเปลี่ยนไอ้วงเล็บไอ้ใน
ห้ามจอดรถรออยู่บริเวณ
ครับพี่เปา
ในชื่อ stream หน่อยได้ไหมลุง
เขตของวง zero point หน้าธนาคารและบ้านแก๊ง
เขาให้เปลี่ยนเหรอ
ใช่ครับเขาบอกว่ามันจะอุ้มเพื่อนกันไม่ขึ้น
ก่อนขึ้นวง
รีทอก็เออรีทอ
ปรับเงินในเมืองสองเอ็ม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
รีทอก็ไม่อยากไม่อยากให้ชุบเหมือน
ปรับเงินสีทอง
เป็นวงเล็บแบบ
กันรีทอ
ห้าเอ็มแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง
เหลี่ยมๆอ่ะลุง
เดี๋ยวสามคน
ก็คือ
อันนี้มันของลุงมันเป็นปีกกา
เนี้ยเวส โฮป แล้วก็
ก่อนก่อนก่อนธนาคารหรือบ้านจะมาห้ามขับรถไปจอดรอนะ
เวสโฮป
มันเขียนวงเล็บยังไงวะทุกคนเขียนมาให้หน่อยดิผมไม่มีวงเล็บนั้นอะ
เก็ตอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเราไปจอดรอบริเวณที่วงมันจะขึ้นอ่ะเนี่ยเราเราผิดทันทีเลยนะ
เขียนมาให้หน่อยดิ
งงไหมครับในข้อนี้ งงไหมเข้าใจอยู่ใช่ไหมถ้าไม่เข้าใจถามได้เลยนะเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะ โอเคน่าจะเข้าใจพี่จ้ามีอะไรจะบอกเขาไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ ก็จะมีที่ที่อยากจะย้ำอีกรอบก็คือเรื่องการจอดรอเนี่ยแหละครับ ก็คือถ้าเราจอดรออยู่หน้าบริเวณธนาคารแล้ววงมันขึ้นมาทับเราเนี่ยเราจะมีความผิดทันทีเลยเหมือนที่โดอธิบาย ถ้าให้แนะนำก็คือให้จอดถ้าเราจะรอเนี่ยเราก็รอต้องอยู่ในบริเวณที่ไกลนิดนึงครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ต้องรบกวนทุกคนที่เข้ามาฟังในนี้ไปย้ำเรื่องกฎกับทางคนในแก๊งด้วย นะครับ เพราะว่าถ้าทำผิดกันมามัน ค่าปรับมันค่อนข้างที่จะร้ายแรงครับ
แล้วบางส่วนคือมันจะโดนตัดสิทธิ์ออกจากการชิงบ้านทันทีด้วยเลย
ประมาณนี้ ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมก็คือตอนนี้เดี๋ยว ก่อนเล่นนะประมาณ ประมาณหนึ่งทุ่มครับเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์จะ restart reset อีกหนึ่งรอบนะก็คือเดี๋ยวจะ re เซิร์ฟให้หนึ่งรอบเพราะว่าบางคนยังหน้าจอกระพริบถูกไหมอันนี้เดี๋ยวจะ re เซิร์ฟให้หนึ่งหนึ่งครั้ง ทางผู้เล่นมีอะไรจะถามไหมครับ เข้าใจกันหมดเนาะ
อยากอยากถามเรื่องเรื่องวงอะครับว่าต้องต้องไกลแค่ไหนครับที่จะไม่ให้อยู่
มาถึงข้อสุดท้ายที่ผมเคยพูดไปใช่ไหมว่าห้ามจอดรอครับ
ใช่ครับ
ที่จริง
ถึงมาถึงข้อสุดท้าย
ไกลแค่ไหนหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
เราเปรียบเทียบให้ คือจริงๆอ่ะถ้าให้ผมแนะนำก็คือไกลโดยโดยที่แบบไม่จำไม่ไม่ต้องให้เห็นตัวตัวธนาคารเลยก็ได้ครับ เพื่อเพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาด้วยถ้าเกิดว่าไกลของเรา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 ไปจอดรอแค่แบบแค่นอกวงอ่ะมันก็มีปัญหาอีกอยู่ดีเล่นให้มัน
โดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอพูดนิดนึงเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้มีมีมีทางโกถามเรื่องเรื่องการเอาไปรีข้างนอกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
ใช่ครับใช่ครับพี่พี่คิงใช่ครับ
จริงๆมันได้ครับแต่ว่าแต่ว่ามัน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 ได้แหละมันได้แหละแต่ว่ามันมันได้มันได้มันได้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร ตรงนั้น
ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับพี่ตรงในส่วนนี้เพราะว่าผมผมถามเผื่อไว้เพื่อเพื่อแบบว่า save ผลประโยชน์ของตัวเองด้วยครับ
อ่าได้ครับได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่มันมันจะเสียเปรียบหรือได้เปรียบอันนี้ต้องต้องไปคิดกันกันเอาเองนะ
ได้ครับพี่
ว่าว่า
ส่วนไอไอไอเรื่องรถที่ที่ไอเรื่องจอดรอที่อีกแก๊งถามไปเมื่อกี้ผมมองว่าสักสักหนึ่งซอยก็ที่ที่แบบว่าไม่ไม่ต้องจอดรอแบบให้เห็นแล้วน่าเกลียดไป
มี
ใช่ใช่
ก็น่าจะโอเคแล้วครับ
ก็คือถ้าถ้าถ้าจอดรอแล้วเข้าวงอ่ะอันนั้นคือผิดเลยนะอันนั้นจะลงไปปรับปรับปรับเงินเลย
ได้ได้ครับ
โอเคครับ ประมาณนี้ ไม่น่ามีอะไรมั้งน่าจะเข้าใจกันหมดกฎมันมันไม่ได้เยอะเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามอีกเรื่องหนึ่งครับไอไอเรื่องสมมุติว่าเราโดนหักเรื่องเงินไม่ว่าอะไรก็ตาม อันนี้หัก real time แล้วมันจะหักยังไง มัน
ก็เดี๋ยวลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปไปไปที่คนเลยครับ แล้วก็ดึงเลย เพราะว่าผมมีใครว่าถือมันจะเป็นอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวผมแชร์จอให้ดูแล้วกันแป๊บนึงอ่ะมันจะมีอย่างนี้ก็คือสมมติถ้ามีคนงัดปุ๊บเนี่ยขึ้นเลย แบบ real time เลยนะ เอ ดับเบิลยู งัดขึ้นเป็นที่หนึ่งเลย ถ้า Diamond Head งัดแซงก็จะขึ้นตรงนี้ไปเลย get ไหมฮะ มันจะมีตรงนี้ไว้ไว้ไว้จัดการหลังบ้านอยู่ อ่า ประมาณนี้ครับ
หมายหมายถึงว่าคนทำผิดกฎไม่ว่าจะโดนหักเงินเงินข้างในหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่าไอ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 เรื่องเงินในเมืองหลักอะเดี๋ยวไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าเนี้ยเราเราจะเคลียร์แค่เงินในเมืองในเมืองในเมืองที่ที่ชิงบ้านเท่านั้น อืม ประมาณนี้ครับพี่
เริ่มยากแล้วไอ้เฮียตั้งแต่กูฟัง
มีอะไรอยากสอบถามไหมครับ
มา เนี่ยกูไม่เข้าใจเฮียเลย
ไม่ได้มีแล้วแหละ
อยากถามทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นมันจะน่าเกลียด
ครบไหม จะได้ จะใกล้ ใกล้จะเริ่มละ
ไอ้เฮีย
ครบครบครบ
โอเคครับสู้ๆนะครับทุกคน
แยกย้ายได้เลยเตรียมความพร้อมของตัวเองเดี๋ยวขอ reserve หนึ่งครั้งงั้นเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
ซี่สายฟ้าครับผมครับ
จำเฮียอะไรไม่ได้เลยไอ้สัตว์แต่เล่นตามเกมมาแล้วกัน
พี่พี่รีซอร์พี่รีซอร์ขอข้าวหน่อยพี่ เลขยี่สิบ
ไอตี
เสียงก็
ไอกิ้งกา มึงจะเอาตัวนักเตะในฟีฟ่าไหมไอสัตว์
เอาเอาครับ
มีคนจะขอซื้อกูแล้วนะสี่พันห้า
หลังจากนี้หลังจากนี้ มามามา
หมิ่นนะนี่ไอ้นี่หมิ่นนะนี่
ไอ้คุยเรื่องกฎอ่ะมันมันโดนปรับเยอะมากเลยว่ะมีหลายอย่างที่โดนปรับกันเยอะว่ะ
ยังไงครับพี่
มาฟังก่อนมาฟังมาฟังมาฟัง
มารวมหน่อยมารวมหน่อยมารวมมาตีหน่อย
มารวมนี้มารวมนี้
โหลทุกคนทุกคนมารวมหน่อยมารวมหน่อยเพื่อน
มารวมหน่อยเร็ว
กูเข้าใจหมดละ
โอเช่เฮกมารวมหน่อย
อันนี้คือบูมใช่ไหมบูมใช่ไหม
ไม่ใช่บูม
ฟังกดฟังกด
ฟังกดครับ
คือคือคือไอ้กฎไอ้เนี้ยกูยังงงอยู่ไอ้ตีไอ้กฎที่มันบอกว่าห้ามจอดรถบริเวณใกล้ธนาคารป่ะให้ออกห่างๆป่ะวะ
ใช่
ก่อนก่อนจะเริ่มวงอะครับ
ซอยหนึ่งก็ถ้าสมมติตรงนี้ถ้าถ้าตีตรงนี้เราก็ต้องจอดตรงนู้นเลย
เนี่ยจอดตรงลานสเก็ตได้นะจอดซอยลานสเก็ต
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค get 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 get
โอเคห้ามจอดหน้าหน้านี่ทุกกรณีอ่ะอันนี้กฎอันนี้อันอันนี้แค่ข้อหนึ่งนะนะไอ้กฎหลักๆก็คือห้ามขโมยรถ คนอื่นถ้านั่งนั่งผิดลงได้แต่ถ้ามีการเคลื่อนรถแล้ว แล้วเขามีหลักฐานโดนปรับทันที สองจุดห้า ล้าน โดนริบเงิน สองจุดห้า ล้านนะครับแล้วก็ ห้ามบัฟ อ่าอันนี้ก็รู้กันแล้วแล้วก็มีอะไรอีกวะ แล้วก็มันสามารถรีรีเพื่อนมันสมมติว่า ไฟอะเพื่อนตายหมดแล้วปืนปืนสามารถ สามารถเหลือแค่ปืนอะสามารถเอาเพื่อนมารีหรือเฮียอะไรข้างนอกวะถ้ากูจำไม่ผิดนะ คือมันมันเป็นมันเป็นเหลี่ยมอ่ะอันนี้มันเป็นเหลี่ยมอ่ะที่จะบอกว่ามันใช้ได้ เขาถามเขามันมีคนถามน่าจะไรลักษณ์มั้ง บอกว่าเขาเขาพยายามจะใช้เหลี่ยมไงก็คือปืนอ่ะสมมุติว่าเพื่อนนอนตายอย่างเงี้ยใช่ปะเราสามารถอุ้มเพื่อนมารีข้างนอกได้มั้ง
เฮ้ยกูถามหน่อยดิ
ใช่ไหม
สมมติถ้าเราตายกันหมดแล้วเนี่ย คือมันจะมีหมอมาชุบเราถูกต้องไหม
ไม่ไม่ไม่ครับธนาคารจะเสร็จเสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนจะตื่นในสามสิบวิหลังจากนั้น
โหมันมันมันก็นานอยู่นะแล้วถ้าถ้าก็กรณีที่เหลี่ยมแบบนี้ได้พยายาม ไอคนเล่นปืนก็ต้องพยายามไปเก็บศพเพื่อนแล้วมาชุบชุบนะมันจะได้ไวๆถ้าอย่างนั้นอะ
ชุบนอกวงอย่างเงี้ยเหรอครับปติ
อ้าวใช่ใช่เอามารีข้างนอกได้ครับมันเรีย
ก็วิ่งกลับเข้าไปถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
เราจะได้เราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อไง
อันนี้ทำได้ แล้วก็เอ่อห้ามแลกเปลี่ยนอะไรวะไอ้เงินโกอ่ะคืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ห้ามซื้อขายกันไง
ห้ามห้ามห้ามแบบให้กันหรือว่ามีอะไรกันอ่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละโดนปรับแล้วก็ห้ามอะไรอีกวะ อืมหมดแล้วล่ะน่าจะหมดแล้วล่ะอันอันที่หลักๆที่ทุกคนต้องรู้ก็คือห้ามขโมยรถแค่นั้นเอง ห้ามขโมยรถนั่งรถคนอื่นได้แต่ต้องลงเลย ถ้าขับเคลื่อนไปถ้าเคลื่อนปุ๊บก็โดนปรับทันที มันจะยึดเงินเราไว้นี่นะยึดเงินในในในที่เราสมมติว่าเราชนะธนาคารมาใช่ปะได้มาสิบห้ามันจะหักจากตรงนั้นนะ
เรียวไท
เป็นล้านเลยนะเออหักแบบ real time ด้วย ฉะนั้นระวังนะครับใครที่เผลอๆเลยแบบเฮ้ยตามเพื่อนไม่ทันแล้วเอ้ยเจอรถคัน
อ่าคุยให้เสร็จก่อนนะ
คุยเสร็จแล้วคุยเสร็จแล้วครับไม่น่าจะมีอะไร
มา
อ่าส่วนส่วนคนอื่นก็คือง่ายๆเลยถ้าสมมติใช่ไหมมึงรู้ว่าควบคุม
ไอ้ที่กูต้องปิดเสียง
ลงลง ลงด้วยครับ อาตีไม่นี่นี่
เฮ้ยกูต้องปิดเสียงปะเนี่ย
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับพี่ตีอะ
ไอ้ตี
ไหนไหนวะ
ผมผมขอโทษนะครับผมไม่กล้าอันนี้น้องๆอ่ะแต่ว่าอยากถามใหม่ครับคืออะไรนะพี่แต่แรกเลยครับ เล่าให้ฟังใหม่ได้ไหมครับ
อะไรนะไม่ไม่คือ
ผมมาผมไปยืนตรงนู้นมาไงครับโทษครับ
คือไอ้นี่คือห้ามขโมยรถ ขโมยรถโดนปรับ real time แล้วก็ อ่าสามารถ ถ้าเป็นเหลือปืนหรือว่าเป็นไม้หรือว่าอะไรก็ตามอ่ะแล้วเห็นเพื่อนนอนตายในวงแล้วเหลือเราอ่ะเราสามารถอุ้มเพื่อนมาชุบนอกนอกวงได้แล้วกลับไปเล่นเข้าใหม่กลับไปเล่นใหม่ได้
ที่เขาที่บอกว่าเหลี่ยมอะไรเนี่ย
ใช่เหลี่ยม
ใช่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 
ไม่เดี๋ยวเรื่องพวกนี้ก็เดี๋ยวกูเคลียร์เองไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวกูน่าจะเล่นปืนประจำอยู่แล้วกูน่าจะไม่เข้าวงไฟไก่ตี เดี๋ยวกูหาวิธีดึงพวกมึงแบบว่าเกิดไวที่สุดอะ ถ้าในกรณีนั้นอะถ้าเราช้าเกินเพราะมันต้องรอไอ้ฝั่งนั้นงัดให้เสร็จก่อนใช่ไหมล่ะถึงเราจะลุกไปที่ใหม่ได้อะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าเราเราต้องรีบตายแล้วเราก็ต้องรีบไปอะ ถ้าสมมติสมมติเราแพ้ไฟนะเราต้องรีบเกิดแล้วรีบไปที่อื่นอะ
ใช่ครับลุงใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วแล้วก็ มีอะไรอีกอะ เออนั่นแหละหมดแล้วห้ามขโมยรถโดนปรับแค่นี้
ห้ามขโมยรถ
หมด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  normal หน่อย
แล้วก็ยิงบนรถไม่ได้ด้วย
ครับ
บัฟด้วยอืม
ห้าบัฟ
คือ คือตรงเนี้ยผมยกหน้าที่ให้อ่า พี่พี่ตีกับลุงครับแล้วก็หมึก ใช่ครับเพราะว่าแบบ
เออรู้แล้วล่ะ
มันมันตื้ออะของผมมันตื้ออะ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเสริมมึงอีกทีนึงว่าว่าจะยังไงเดี๋ยวกูดูก่อนว่ามันเล่นกันแบบ
ก็ให้ลุงเป็นคนทราบผมบอกน้องแล้วครับ
ได้ได้
จะจะผิดก็ให้ผิดที่ลุงเลย
โอเค
กับพี่ตี
เออเออ
เราได้อยู่แล้วเราได้อยู่แล้วบ้านไหนเฮียยังไงเราก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยหลังนู่นน่ะไอ้หลังในประภาคารนายตอนได้อยู่แล้วอยู่เงียบๆอย่างนั้นดีกว่าเราอะ อย่าไปอยู่นี่เลยอยู่ในมงในเมืองอะไรอย่าไปไอ้นี่เลย
ได้ได้ครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณ
เออเออได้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 
ครับครับขอบคุณนะครับลุง
เออ
เอาง่ายๆ
หนึ่งชั่วโมงจะเล่นละ
เหลี่ยมอะ
เออแล้วก็แล้วก็เช็คเช็ค
บ้านมีกี่หลัง
ดีๆนะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าถ้าเงินเราสามารถซื้อหลังที่แพงสุดได้แล้วแต่เราไม่ยอมซื้อเราไม่เล่นต่อเราโดนตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะ
สี่สี่หลัง สี่หลังหลังเนี่ยน่าจะเป็นหลังที่ดีที่สุดและหลังที่เหี้ยที่สุด
เมิร์ฟอยู่ไหนเมิร์ฟมานี่
หลังเนี่ยนะ
แล้ว
หลังที่ดีที่สุดและหลังที่เหี้ยที่สุด
ครับไอ้ ที่ที่บอกว่า
หกหลังเหรออ๋ออ๋อนี่ไง อ๋อหลังพวกนี้ใกล้กันเลย
ก็ต่อแก๊งใช่ไหมครับ
หลังเนี้ยใกล้กันเลย เป็นไปได้อยากได้อยากได้เมืองอยากได้หลังเนี้ยไงก็อยากได้หลังเนี้ยไงก็ต้องวัดกับ
ไม่ได้โอเคครับ
ดัมเบิลเฮดอะผมผมชอบหลังเนี้ย
ห้ามช่วยเหลือ
จากดับเบิลเฮดอะไม่ได้
แต่ไม่รู้นะว่าตอนมันจะเอาหลังไหนน่าจะหลังนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจหลังนี้ก็ดีไม่ไกลมากเล่นได้บนเขาขึ้นเขาแลบนู่นนี่นั่น แต่หลังบ้านไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะไปไปได้อะ
เก็บรถไปเก็บรถให้เรียบร้อยไป
แต่นี้มันไปได้หมด เอ้ยแต่ว่าแต่ว่าตัดทิ้งไปนี่หว่า ถ้าบ้านถ้าบ้านที่เนี่ยมันเป็นแค่ทางเข้าทางเดียวอ่ะเราก็ตัดทิ้งหลังบ้านไปได้เลยหน้าบ้านก็ดีครับ
ผมเก็บรถแป๊บ
เขาเอซหรอต้องบอกงี้เขาเอซมันน่าเบื่อเว้ยมันมันมันไกลเมืองเกินไปเอซมันเคยเล่นแถวนู้นเห็นป่ะโดนเราตบเละเป็นขี้เลย ตอนที่เอซเอซเล่นแถวเนี้ยมันมันมันยากอ่ะ ไม่รู้ดิในเมืองมันมันหายตัวดีกว่า เจอฮงเจอฮอสมมติว่าผมไม่รู้ว่าที่เนี่ยการอุ้มฮอมันเป็นแบบไหนแต่ที่ประเทศผมอ่ะมึงไปเขาโคเคนแป๊บเดียวฮอแม่งจับมึงได้อ่ะสำหรับผมมันไม่ work อ่ะมันวิทยาเขาเรียกว่าการมองของฮออ่ะมัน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 เห็นไกลอ่ะส่วนในเมืองอ่ะมันเห็นยากฮอมันขับอ่ะถ้าเล่นในเมืองอ่ะผมมองว่า work กว่าอันนี้ bump ฮอเหรออันนี้ฮออันนี้ฮอ bump รถเออก็ก็ต้องในเมืองอ่ะผมว่าในเมืองน่าจะ work สุดเพราะมันหายตัวได้ไง
พอสอนี้ยกจรันน่ะใช่ไหมโฮปพอสอนี้ยกจรัน
ช่วยเพื่อนไวด้วยหนึ่งหนึ่งอย่างเลยคือ
มึงไม่รู้หรอปีสองพันยี่สิบ
ในเมืองอ่ะเพื่อนมันจะมาได้ไวกว่านอกเมืองเลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะจากคนที่เคยเล่นบ้านมาเยอะอยู่พอที่นี่เขาไม่ค่อยได้เล่นบ้านกันมาก็ยังไม่มีบ้านผมอยู่มาหมดแล้วครับ
เฮ้ยมึงพูดอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
บ้านอะเรียกมาหมด
ตอนนี้แม่งไม่ได้ taste ดีเลยไอ้
น่าจะมีหนังกรอบเลยนะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะสไตล์ฉัน
ไม่ต้องมาสอนก่อน
เหมือนมึงเอาเพลงที่พ่อมาเปิดฟังมาเปิดใน story อ่ะ
จอเข้าเซิร์ฟเข้าคน stream สำคัญนะ ไอ พี เซิร์ฟห้ามหลุดนะ
ครับ
ก่อนจะจากวันนี้ผมขอเสนอคำว่า
รอเซิร์ฟเรียบ
พวกมึงทุกคนน่ะทำได้ไปคุย
ไม่เป็นไร
ไม่อะไรเนี่ยดิโก้อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ครับไดครับ
แรงนะอย่างนี้เลยนะ
อะไรมันมีสามสิบห้าต่อสามสี่
ใช่สงสังเงลังภาษาเก่งสงสังเงลัง
ลันไปพี่โย
เอ็กดีเอ็กดี
ธรรมดาธรรมดาอยู่กันเลยก็แก๊งแตกนะครับถ้าตอนรีเฟิร์สชุดนี้ลงไป
สิบห้าโอ้ไหนไหนขอดู
เออ
โคตรแก่ roleplay อ่ะโคตรแก่ roleplay
ไอ้เหี้ยใครมันเบียว roleplay ไว้สัตว์
เอาเอาเอานี่หมิ่นแล้วน่ะ โอ้ยเฮีย เอ็กซ์ ดี มัน เอ็กซ์ ดี ว่ามันไม่มันไม่มีมันไม่มีอะไรนะเว้ย เอ็กซ์ ดี อ่ะ เอ็กซ์ ดี มันได้แค่แอค
ที่ฉันไม่เคยอยากทำให้ลำบากใจ แต่เธอถามสักคำหนึ่งคำจะได้ก็ไหม ไอ้เหี้ยไอ้พวกที่โดนแฮ็กในทวิตเนี่ยพวกมึงไปดูหนังโป๊กันมาใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ชัวร์เลยเหี้ยไปดูหนังโป๊กันมาแน่นอน